เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะตอนนี้ทุกคนกำลังรับชม Home Sweet Home นะฮะบ้านหวานของสองเรานะฮะตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลยวันนี้ผมจะมารีวิวน้องเจนกันนะฮะสำหรับ น้องเจนที่นางเอกของเรื่องที่น่ารำคาญที่ผมเคยเล่นนะโอ้ยเอา skill ของน้องเจนเลยก็คือตายเกิดใหม่แค่นั้นเองตายแล้วเกิดตายแล้วเกิด ก็คือพอไม่มีใครมาชุบก็เราสามารถกด E แล้วชุบได้นั่นเองนะก็เป็นไงเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่าไป มาแล้วแก้วตา ด่านน้องน้ำ น้องน้ำน้องน้ำ ด่านน้องใน เอาเดินเดินดิ เฮ้ย วัด เดี๋ยว เอาเดินไม่ได้ เฮ้ย เอาเดิน วัด เอา อะไรเมื่อกี้อยู่ดีก็เดินไม่ได้อะไรของอะไรเนี่ย เกมเป็นไร เมื่อกี้อยู่ดีก็เดินไม่ได้ โอ๊ยตกใจเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ใจเย็นๆนะน้องเบล น้องเบลแน่เลย หรือเปล่าหรือน้องโซ่ผมไม่เคยเจอน้องโซ่มาก่อนเลยอะพี่ใจแอนเหรอ ต้นเข็มฉีดยา อย่านะอย่านะ อย่านะเว้ยขอทูบหน่อยพี่ทูบ ทูบ ทูบ E Q Q ไม่โดนเขียวสักอันเลยเว้ย เจอทูบแล้วอันหนึ่งเหรอ เอ้ยตกใจ ใจเย็นนะพี่ เออน้องทูบ เอา อ้าว จุดก่อนจุดทูบก่อน มาสิจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ฝั่งนู้นมันเกือบจะสวดเสร็จแล้วแท้ๆมัน น่าจะโดนไล่อยู่ ทูบน่าจะนี่ เจอคนเป็นงานนะเอาจริงๆ
ปิสาเชวะอลวกทโยปิยะคะคังตลปิตังชสวาสัพเพยคาปลายันติสักกัสสะวชิราวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกสาทุสาวุธังยามานัสสานยานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยคาปลายันตินะโมพุ
โอ้ย น้องอ๋องไม่ใช่น้องอ๋องเอมปะเอ็ง มันชื่อเอมใช่ไหม ผมลืม น้องเอมโดนตี ใช่ปะวะจำชื่อไม่ได้
ทธายะมะภะ
Q Q A Q Q E
สัพเพทวปิสาเชวะอลวกทโยปิยะคะคังตลปิตังชสวาสัพเพยคาปลายันติสักกัสสาวชิราวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกสาทุสาวุธังยามานัสสานยานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยคาปลายันตินะโมพุทธายะมะภะทยมะกัสสะจะสัพเพทวปิสาเชวะอลวกทโยปิยะคะคังตลปตังทิสวาสัพเพยคาปลายันติสักสาวชิราวุธาเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกสัทุสาวุธังยามานัสสานายนาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยคาปลายันตินะโมพุทธายมะพัทนะมัคคัสสะสัพเพทวปิสาเชวะอลวกทโยปิยะคะคังตลปตังทิสวาสัพเพยคาปลายันติสักสาวชิราวุธาเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกสัทุสาวุธังยามานัสสานายนาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยคาปลายันตินะโมพุทธายมะพัทนะมัคคัสสะ
คือมันมองหลังไม่ได้คนรู้สึกอึดอัดเลย ก็คือเสียงหัวใจมันไม่ได้แบบดังไกลๆเลยมันดังใกล้ๆแล้วมันหนีแทบไม่ทัน คิวคิวอีเอ้านิดเดียวเอง มองอะไรดีวะเนี่ย ควรมองหลังได้มองหลังได้รู้สึกจะปลอดภัยมากเอาจริงๆ นะอย่าโผล่มานะ เออเออเออ เอาคิวคิว อี อีอี คิว เอาไม่โดน
สาเชวะอลวกทโยปิยะคะคังตลปตังทิสวาสัพเพยคาปลายันติสักขสาวชิราวุธาเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกสัทุสาวุธังยามานัสสานายนาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยคาปลายันตินะโมพุทธายมะพัทนะมัคคัสสะสัพเพทวปิสาเชวะอลวกทโยปิยะคะคังตลปตังทิสวาสัพเพยคาปลายันติสักขสาวชิราวุธาเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกสัทุสาวุธังยามานัสสานายนาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยคาปลายันตินะโมพุทธายมะพัทนะมัคคัส
<laughs> ไม่โดนสักอันเลยอะครับ สู้ๆครับทุกคน เราทำได้อยู่แล้ว อีอีเอาคิว นิดเดียวเองเอ้ย เอ็มแป๊บนึงใกล้สวดเสร็จแล้ว อี อี คิว เอ็มรอพี่แป๊บนึงนะน้อง เออ นาน ทำ ไมรู้สึกนาน ปง ปง เอ็ม พี่มาแล้ว เอ็ม พี่กำลังไปไหน อ๋อ เดี๋ยว โอ้ย อ้าว มันไม่หมา เอาตะปูไปปักก่อน เฮ้ย เจอตะปูแล้วว่ะ ขาด ของสวด น้ำโมอะ ธูปเทียนกุญแจมืออะ เอาตีกู body block เออ body block body block รู้จักเปล่า body block อ่ะ เออ รู้จักเปล่า เอาสับ body block ไปแล้วนะ โอ้ย body block อีกรอบดีไหมเนี่ย เพื่อน เอ็ม พี่มาแล้วน้อง สวดมนต์นะจ๊ะ การนะจ๊ะบุรี น้ำหมอ จงตื่นกระถาสัมภเวสีฟืนฟีบ โป้ง มันหิวให้เพื่อนไม่ได้ด้วยนะประเด็น ทูบทูบทูบ อีคิวอีเดี๋ยว ใจเย็นๆดิเพื่อนเพื่อน
ไม่สิ กลัวเหรอ
อีอีคิว เย่ อยู่ตรงนู้นเลยวะ เดี๋ยวนะ โอ้ จะมาเหรอ จะมาเหรอ ไม่มาเว้ย เอามีใครชุบเพื่อนยังอะ เพื่อนเอาหัวเอาดวงวิญญาณอยู่ไหนอะ ชิบหายไก่ละชิบไก่ละ เอา อยู่ไหนวะไม่เห็นดวงวิญญาณนั่นน่ะ มันมีใครปั่นอยู่ไหม ปั่นเครื่องอะครับ ปั่นนะครับ เอ้ยโดนฆ่าเรียบร้อยจ้า
สาเชวะอลวกทโยปิยะคะคังตลปตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสกัสสาวชิราวุธังเวสุวรรณสคทาวุธังอลวกัสสะสาวุธังยามานัสสนายานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยขาปลายันตินะโมพุทธายะ
คือถ้ามันมีเสียงหัวใจตั้งแต่ไกลๆนะผมว่าผมหนีทันไง แต่มันมาใกล้แบบตรงหน้าประตูอย่างเงี้ยมันถึงจะดังมั้ง รู้สึกอะ เออไม่โดนเว้ย
ธนะภกัสสะ สาเชวะอลวกทโยปิยะคะคังตลปตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสกัสสาวชิราวุธังเวสุวรรณสคทาวุธังอลวกัสสะสาวุธังยามานัสสนายานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยขาปลายันตินะโมพุทธายะ
เพื่อน เร็วช่วยกันปั่นคนละเครื่อง หรือว่าไปลุมกันเครื่องนึงเลย คิวคิว คิว โดนอันเดียวเองเว้ย เอาจริงนะภาพก็สวยนะเอาจริงแต่แมปมันไม่ได้ใหญ่มากไง
กัสสะสัพเพ สาเชวะอลวกทโยปิยะคะคังตลปตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสกัสสาวชิราวุธังเวสุวรรณสคทาวุธังอลวกัสสะสาวุธังยามานัสสนายานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยขาปลายันตินะโมพุทธายะมะพัฒนาภกัสสะสัพเพทวะเปสาเชวะอลวกทโยปิยะคะคังตลปตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสกัสสาวชิราวุธังเวสุวรรณสคทาวุธังอลวกัสสะสาวุธัง
เอ อแต่ว่าเพิ่งเปิดนะ เพิ่งเปิดไม่กี่เดือน ไม่ถึงเดือน ได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว แต่ขอให้พัฒนา ขึ้นกว่านี้ นะ มันอยู่นู่นเว้ย จะมาเหรออย่ามา ว่าแต่ทำไมเราเห็นผีวะ โอ้ยไม่โดน มาดิมาดิ โอ้ รู้จักจุกเด็กเปล่าจุกเด็กอะ เอาไงเอาไง จุกเด็กกันรู้จักเปล่า อย่านะเว้ย วิ่งหนีนะ ดีนะเมื่อกี้มันตีไม่โดน สวดมนต์จ้า
มะพัฒนาภกัสสะสัพเพทวะเปสาเชวะอลวกทโยปิยะคะคังตลปตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสกัสสาวชิราวุธังเวสุวรรณสคทาวุธัง
คิว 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 เฮ้ยเดี๋ยว เพื่อนๆครับ ทำอะไรกันอยู่ครับ คิวอี คิวโอ้ย มาเด้ โอ้ยมันไปไหนกันหมด ประตู ประตู โอ้ มาเซ่มาเซ่ มาเซ่มาเซ่ อย่านะ ลุกเด็กโอ้ อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย เนียนนะ เนียนนะครับเนียนนะครับไอ้โอ้โหโอ้โห จุกเด็กจุกเด็กจุกเด็ก แงบ แล้วก็วิ่ง จุกเด็กไปฝั่งนี้จุกเด็กไปฝั่งนี้ มาแซ่ เงี้ยว มันมา มันมา จุกเด็กนะ โอ้ยเกือบไปแล้ว รู้จักเปล่าจุกเด็กอ่ะ โอ้ โอ้ เพื่อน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 อีกคนนึงอ่ะ เร็วเร็วเร็ว โอ้ยเกือบไปแล้วไงจ้าหนี รู้จักเปล่าจุกดงจุกเด็กอะจุกดงจุกเด็กอะรู้จักก็เปล่า จุกเด็กอะ โอ้โห ผมนี่ถนัดจุกเด็กมากๆเลย มากๆเลย เอ้ยเอ้ยจุกเด็กอะจุกเด็กอะ แง วิ่งลงล่าง ฟึบ โอ้ยเฮ้ย อ้าว โอ้โหแม่งเอ้ย โคตรโกงเลยมันกิน cooldown 30 วิมาแน่เลยอะ ไม่ใช่ skill cooldown 30 วิอะ โกงมาก เอาจริงอยากได้เลยอะ ตอนเล่นเบลอยากได้มากๆไม่รอดเว้ย แต่ทุกคนโอ้ยอย่า มีคนรอดไหม มีคนรอดดิเนาะ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างสำหรับการมาเล่นน้องเจนนะฮะในบ้านหวานของสองเรา ก็โอเคผมรู้สึกว่า เล่นยากนะ เพราะว่าผมต้องรอถึง 90 วิไงเพื่อที่จะใช้มันแต่มันใช้ได้แค่ครั้งเดียวเล่นยากมากก็คือตาที่เราเล่นมาเมื่อกี้นี้ ทุกคน <laughs> ทำไมทุกคนหนีเราไปตายกันไปหมดก่อนล่ะ แทนที่จะโอ้แต่ผีก็โหดมากเลยนะ เพราะว่ามันมีบิง30 แน่นอน เพราะว่ารู้สึกว่ามันเร็วมาก บิงเร็วมากเลยรู้สึกเลย ก็โอเค ตอนนี้ผมต้องขอตัดจบไปที่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะ ก็ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ สวัสดีครับ